วันนี้จะมาดูผสมอาหารนะครับ ให้น้องไก่นะครับนี่ครับน้องไก่ กำลังรอ ไก่ไข่นะครับ นี่ครับ สับ หยวกกล้วยนะครับผสมกับหัวอาหารนี่ครับเตรียมมาแล้ว ประหยัดนะครับ ใช้หยวกกล้วยสับผสมกับหัวอาหารนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูผสมกันนะครับ ผสมหัวอาหารนะครับคลุกเคล้า อาศัยประหยัดนะครับ ลดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ไม่ได้ใส่ลำนะครับใช้หัวอาหารผสมเลย กับหยวกกล้วย
เขาบอกให้ไปซื้อไอ้นั้น
นี่ครับ รอแล้วครับนี่ครับได้เวลา พอได้เวลาก็รอเลยนะครับ
เขาบอกให้ไปซื้อไอ้ ยาเร่งไข่มาใส่
นี่ครับ ให้ไปรอบนึงแล้วนะครับ อันนี้ให้น้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าอาหารรู้สึกว่าจะยังเหลืออยู่ เดี๋ยวดูข้างใน นี่ครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับอาหาร อันนี้รอบเย็นนะครับให้2รอบนะครับเช้ากับเย็น อารมณ์ดีนะครับวิ่งเล่นนะครับ ก็เดี๋ยว
จะเข้าไปถ่ายตอน
จะ
ใส่
ให้อาหารกันดีกว่านะครับ ครับ มาให้อาหารไก่กันนะครับ มาครับ แม่เดินตามเลยครับ รู้นะครับ เดินตามเข้าไปเลย นี่ครับ สงสัยจะหิวนะครับ ตัวที่อยู่ข้างนอกมันยังไม่เข้ามาเลยครับนี่ครับขวางทางอยู่ สุขภาพยังดีอยู่นะครับ น้ำก็ มาใส่เพิ่มนะครับเพราะว่า ตัวนี้ไม่พอนะครับ บางตัวเข้าไม่ถึงก็เลยซื้อ ที่แขวนแบบน้ำมานะครับเอามาใส่เพิ่ม ข้างนอกก็มีนะครับ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านี่ครับ แกบที่เอามานะครับ รู้สึกว่าจะมี ข้าวท่อนอยู่ด้วยนะครับ ที่เอามา รอบนี้นะครับ นี่ครับ น้องไก่ก็จะมา ก็เลย ไก่เขาก็จะคุยกินนะครับนี่ครับ คุยแล้วก็จิกกิน ก็เลยไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ครับ เพิ่งจะเปลี่ยนไปนะครับเนี่ยครับ ไปเอามาจากโรงสีนะครับ นี่ครับ <laughs> มองนะครับ นะครับ ยามเย็นนะครับ มาดูกันนะครับ ไก่กินอาหารนะครับ ยังไม่ไข่เลยนะครับ นี่ลงมา เดือนหนึ่งนะครับ ไก่ที่มาก็คือเป็น 17-18 สัปดาห์นะครับ ซื้อมา ลงมาเดือนหนึ่ง ก็เดือนหนึ่งก็น่าจะประมาณ21 สัปดาห์นะครับ ยังไม่ไข่เลยนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าแปลกที่แล้วก็อากาศน่าจะร้อนนะครับ นี่ครับ ที่นอนทำไว้ก็ ไม่นอนนะครับ ส่วนมากจะนอนกับพื้นกันซะมากกว่านะครับ นี่ครับ มาดูน้องๆกินอาหารกันนะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ กับหัวอาหาร ก็เขาก็กินดีอยู่นะครับ หยวกกล้วยผสมนะครับ ผสมกับหัวอาหาร ประหยัดอยู่นะครับ ช่วยลดค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเรามีผักมีอะไรที่เหลือเศษผัก ก็มาโยนให้กินได้นะครับ นี่ครับ ส่วนตัวที่อยู่ข้างนอกเขาก็ยังไม่เข้ามานะครับ เพราะเราล้อมข้างนอกไว้แล้ว ให้เขาเดินเล่นอยู่ข้างนอกนะครับ นะครับ เขาก็จะออกไปข้างนอก ไปเดินเล่นนะครับ ล้อมรั้วไว้แล้วนะครับ นี่ครับ เลี้ยงมา1 เดือนแล้วนะครับ ก็อายุน่าจะ 21 สัปดาห์ ก็ยังไม่ไข่นะครับ รออยู่นะครับ
ไก่เนี่ยมันตัวใหญ่นะ
นี่ครับ เปลี่ยนน้ำ แต่ไก่ตัวใหญ่นะครับ ดูครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ สุขภาพดีนะครับ ดูครับ
อ้วน
อ้วนตึบเลยครับ นี่ครับ แต่ยังไม่ไข่ ลองจับตัวนั้นนะ โอ้ตกใจตกใจอ้วนไหม
นี่ก็อ้วน
แต่ยังไม่ไข่ นี่ครับ
กินตุ๊บเลยเนี่ย หน้าแดงแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วนะครับ <laughs> น่าจะใกล้ อาทิตย์สองอาทิตย์น่าจะไข่นะครับ นี่ครับก็ทดลองเลี้ยงดูนะครับ ถ้าไม่ลงมือทำก็ยัง ไม่ได้นะครับเราต้องทดลองดูนะครับ นี่ครับลองศึกษาตาม YouTube นะครับแล้วก็มาลองทดลองทำดูเลี้ยงดูนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดไข่หรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้พามาดูให้อาหารไก่ก่อน นี่ครับ ก็กินดีอยู่นะครับ ส่วนตัวที่อยู่ข้างนอกก็ยังไม่เข้ามานะครับนี่ครับ ตอนมืดเขาจะเข้ามาเองนะครับเข้ามานอนข้างในเล้าเองนะครับ พอเวลากลางวันเขาก็จะอยู่ใต้ต้นไม้นะครับอยู่ข้างนอก นี่ครับล้อมข้างนอกไว้ ก็ไม่เครียดนะครับไก่ น้ำก็อย่าให้ขาดครับช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนนะครับผม นี่ครับ ให้ชมกันเพลินๆนะครับนี่ครับไก่ ถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงก็ ทดลองดูนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ